สี่ พฤติกรรมผู้ชายที่กำลังจะทิ้งคุณ โดยเฉพาะข้อที่สี่สำคัญที่สุดนะครับ หนึ่ง ตอนที่อยู่ด้วยกัน เขาจะเอาแต่เล่นโทรศัพท์ ไม่ใช้เวลาร่วมกันกับคุณเหมือนคนรัก สอง ไม่ว่าคุณทำอะไร เขาจะไม่รู้สึกรู้สา ทำตัวเย็นชาเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณ สาม เขามักจะทำเป็นไม่ได้ยิน หรือไม่สนใจตอนคุณคุยกับเขา สี่ เลี่ยงที่จะพาคุณไปเจอเพื่อนของเขา แม้กระทั่งไปสังสรรค์กับเพื่อนก็ไม่บอกคุณ ถ้าแฟนคุณเคยทำแบบที่พูดมา แนะนำให้คุยกันว่ามีตรงไหนควรแก้ไขหรือเปล่า ไม่งั้นอยู่ต่อไปยากนะครับ